สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย็นวันพฤหัสแบบนี้กับวัตถุปริศนานะครับ แต่ว่า สิ่งนี้ ไม่ใช่ของผม
<laughs> ของครูฟ้าใหม่เอง
ช่วงครูฟ้าใหม่ใช้อันนี้นะครับ ช่วงใหม่ของเรา
<laughs>
สิ่งนี้มาเพื่อแก้ปัญหาปัญหาหนึ่งของครูฟ้าใหม่ คือการมีรองเท้าคาร์บอนเยอะเกินไปใส่รองเท้าคาร์บอนในทุกๆวันนะครับ
อืม
ทุกวันนี้ครูฟ้าใหม่ใส่เฟรม3ประมาณอาทิตย์ละ 5 วัน นะครับ อีก1วันใส่ Alphafly ก็เรียกว่าเท้ารับแรงกระแทก มากเกินไปนิดนึงจากแผ่นคาร์บอนเพราะว่ากล้ามเนื้อ ยังอยู่ในช่วงการพัฒนาอยู่นะครับครูฟ้าใหม่ก็จะบอกว่าปวดส้นเท้าจังเลย วันนี้คู่นี้มา ทำการแก้ไขให้ครูฟ้าใหม่เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> อ่ะเรียนเชิญครับฉีกกล่องฉีกถุง
แกะเลย
ฟับฟับฟับ
เอ๊ะ
แบรนด์นี้ที่เรารักนะครับ 361 แต่เห็นอะไรไหมครับ ไม่ใช่กล่องสีดำลายคาร์บอนแล้วนี่เป็นรองเท้า Daily Trainer รองเท้า Easy คู่หนึ่งนะครับ นั่นคือรุ่น
เฮ้ย โอ้ยน่ารัก
361 Fierce 3.0 นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า 361 Mark 5 นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าลักษณะการดีไซน์ของมัน คล้ายกับเจ้า Hoka Mach 5 หรือ Mach Supersonic ประมาณนั้น
อืมใช่
มาก ๆ เลย เฮ้ย เบาอะ
โอ้ยสีสวยกว่าในรูปอีกเนาะ
เบานะ
เบาเบามากน้ำหนักเบามาก
เฮ้ยโฟมข้างบนนุ่มมากเลยอะ
อืม อุ้ย ตรงนี้แข็งแล้วใส่ง่าย
ครูฟ้าใหม่ไม่ชอบเฟรม3นิดนึงนะครับ ตรงที่ส้นมันอ่อน ก็เลยจะใส่ยากแต่คู่นี้มาแบบอุ้ย Daily Trainer เต็มขั้น
<laughs> ใช่
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ Fierce 3.0 ธรรมดา แต่เป็น
นี่นุ่มนะ
Fierce 3.0 SE หรือ Special Edition
อืม
นะครับ จะมีการตกแต่ง upper ให้มีความ หรูหรามากกว่ารุ่นธรรมดา เอ้ยแต่ upper เอาจริงๆ
อืม
อ่ะครูฟ้าใหม่ใส่แล้วเป็นไงบ้างครับ
เบามากเลยค่ะ นะมีความเบามากแล้วก็นุ่มนะรู้สึกเหมือนแบบว่าไม่ได้แบบว่านุ่มนุ่มแบบว่า
ไม่ยวบ
ไม่ได้แบบว่านุ่มยวบแต่หมายถึงว่าเขามีความ มั่นคงอะใส่แล้วแบบว่าไม่คงเครงนะคะ
จะให้ดูอะไรนิดนึงครับ
อืม
ไอตัว Hard EVA ด้านล่างอ่ะ มันไม่ใช่เป็นโฟมแข็งๆ ขนาดนั้นนะ โฟมประมาณ Lightstrike ในบอสตันชั้นล่างอะครับ โฟมประมาณ Lightstrike แล้วจะดูว่าเอาโซเขาจะมีให้แค่ 2 ชิ้นเลย คือเขาใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวเอาโซในตัวเลย เหมือน Hoka เลยว่างั้นก็เลยก็ได้เหมือน Hoka เลยนะครับ แล้วหน้าตาดูดีนะ
น่ารักสวย
จะบอกว่าเป็นรองเท้าจีนที่ไม่มีอักษรภาษาจีนสักตัวบนคู่รองเท้าเลยเอ้ยรูร้อย runner loop ยังมีให้
อืม
ส้นใส่ง่ายไหมคู่นี้
ใส่ง่ายมันตรงเนี้ยมันแข็งอะค่ะก็สอดเอาเท้ายัดลงไปชุบเลย
สไลด์ได้เลย โฟมด้านบนน่ะมันเป็นโฟมเหมือนกับตัวท็อปนะ เป็นโฟม
อืม
CQT Quick ซึ่งเป็นโฟม Pebax
ค่ะ
โฟมด้านล่างจากนั้น ก็เป็นรองเท้า daily แล้วคู่นี้จะบอกว่า ราคาดีดีเท่าไหร่นะ1,300ปะ
อืม 1,900
รวมช่วงลดแล้วอะ
อืม
รวมโค้ดต่างๆ แล้วมันจะเหลือประมาณ1,300 1,400
อืม
ซึ่งราคาตั้ง1,900อ่ะคิดอะไรมากอะต่อให้ราคาตั้งก็ยังแบบ
อืม
ถูกมากไปดีอะ โอ้เป็นรองเท้า daily เลยอะแบบ เฮ้ยจะบอกว่านอกจากใส่ วิ่งอะยังเอาไปใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่อะไรก็ได้เลยจริงๆอะ
ใช่ ก็คือแบบว่าเราอาจจะใส่เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย
ลองใส่สองข้างไหม
ได้
เวลาใส่อ่ะ
อืม
คือสไลด์แบบฟลุปลงไปเลยอ่ะ
ได้เลยนะคะดีมากเลย
เป็นรองเท้าที่ สวมใส่ง่ายนะครับ
อืม ใช่ ดี
จะเห็นว่ารองเท้ามันจะยุบตัวไม่เยอะมันจะไม่ได้เป็นรองเท้ายวบอ่ะ
อืม
เป็นรองเท้าออกแนว นุ่มแน่นเนาะอันนี้ผมยังบอกไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่เคยใส่เลยนะครับ
อืม
เพราะว่าผมเป็นคนติดรองเท้าคาร์บอนมากๆ
คล้ายๆกับบอสตันเลยนะ
มี7วันผมใส่รองเท้าคาร์บอนไปแล้ว8คู่นะครับ
คล้ายๆกับบอสตันนะ
คายบอตตันเหรอ
บอสตันสีเขียวอ่ะเพราะว่า บอสตันสีเขียวมันก็ไม่ได้
ไม่ยวบมัน
ไม่ยวบอ๋อ
นุ่มกว่าบอตตันไหม
อันนี้เหรอ นุ่มกว่าจะมีความนุ่มกว่าบอสตัน
เพ
แบบว่ามัน
ราะมันไม่มีแผ่นไนลอนไม่มีแผ่นคาร์บอนแผ่นอะไรเลย
ใช่นุ่มกว่าบอสตัน แบบว่า พอวิ่งลงไปแล้วอ่ะทีแรกคิดว่าจะแข็งนะแต่ว่ามันไม่ได้แข็งขนาดนั้นอ่ะมันมีความ นุ่มอยู่นะคะความนุ่มอยู่เพราะว่าเราเวลาเราลงปลายเท้าอย่างเงี้ยมันก็นุ่มอยู่
ความนุ่มมาจากโฟมชั้นบนนี่เลย
อืมใช่
เนี่ยลองบีบดูโฟมชั้นบนมันนุ่มมา
อืม
เนี่ย
อืมใช่ สวยงามสีสวย
ดูแต่ไม่ร้อนเท้าเหมือนโนวาบาร์ด้วยเนาะเพราะว่า
ใช่
upper มันระบายอากาศ
อืม
ก็เป็นรองเท้า เบาๆคู่หนึ่งนะครับสำหรับการใส่ ในวันชิวๆที่ไม่ต้องการจะทำความเร็วอะไรมากมาย คู่นี้ก็เรียกว่า เหมาะสมราคาสมเหตุสมผล1,000 กว่าบาท
อืม
ก็ หรือว่าจะซื้อแบบให้คนที่แบบเพิ่งเริ่มวิ่งหรือว่าจะออกเดินออกกำลังกาย
อืม ใช่
อย่างเงี้ย สบายนะครับคือแบบ
พออืม
อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันพื้นมันแค่นี้มันจะทนไหมจะบอกว่าพื้นมันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันคือเอาโซเลย
อืม
ฉะนั้นเรื่องความทนทาน ไม่ต้องห่วง
สีสวยมากรูปร่างสวยมากนะคะราคาก็ดีด้วยเนาะถ้าสมมติว่าซื้อให้อาจจะซื้อให้แฟนซื้อให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะใส่แบบเดินเล่นหรือว่าถ้าเราอยากจะวิ่งก็ใส่ได้ใช่ราคาดีมากพันกว่าบาท
แล้วจะบอกว่ามันแพลตฟอร์มมันกว้าง เห็นไหมว่ามันกว้าง ทีเนี้ยความมั่นคงหายห่วง คือคนเพิ่งเริ่มอ่ะ ผมว่าใส่อย่างนี้ก็ได้นะ คืออาจจะมาดูช่องผมแล้วจะเห็นว่าผมแบบรีวิวแต่รองเท้าคาร์บอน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  คือก่อนที่ผมจะมาคาร์บอนอย่างทุกวันนี้ผมก็มีช่วงเวลาที่ผมใส่รองเท้า daily trainer เหมือนกัน Novablast ผมก็เคยใส่Adizero ไอไม่ใช่ Adizero SL 20ผมก็เคยใส่ Ultraboost Pure Boost ผมก็เคยใส่เหมือนกันแค่ช่วงหลังผมต้องการจะแบบ push ตัวเองทำความเร็วมากขึ้น ผมก็เลยใส่รองเท้าคาร์บอนนะครับ แต่ถ้าเกิดช่วงเริ่มต้นใส่รองเท้าคาร์บอนก็จะแย่ เพราะว่า ตอนเริ่มอะผมเคยใส่ Zoom Fly 3ในวันที่ผมไม่พร้อมนะครับ วิ่ง pace 7กว่าเงี้ยรู้สึกว่าเป็นภาระเลยใส่รองเท้าพวกนี้สบายกว่าช่วงนั้นผม happy กับ Novablast 2มาก ๆ เลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อย happy กับ Novablast สักเท่าไหร่นะครับ ก็ เป็นรองเท้าเบาๆอีกคู่หนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจครูฟ้าใหม่ใช้อันนี้ด้วยนะครับ <laughs> เป็นเพจของครูฟ้าใหม่เองนะครับ ก็จะมีการลงโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ซึ่ง 361 Fierce คู่นี้ก็ มีโปรโมชั่นมาให้เหมือนกันนะครับสำหรับ ลูกเพจของ ครูฟ้าใหม่ใช้อันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวขอดูโปรโมชั่นแวบหนึ่ง
เราเอามาชั่งดีไหมว่าหนักกี่
ลองดูตาช่าง
กรัม
น้ำหนักส่วนลดราคาลดเหลือ 1,599 นะครับ ถ้ารวมโค้ด Shopee โค้ดของร้าน 1,599 คูณ จุด85นะครับ บวก 36 1,395 บาท
โอ้ วิคุ้มมากอะ
ไม่ถึง 1,400
ใช่คือ ดีมากราคาคุ้มมากอะ
โค้ดนะครับก็คือ
ลอง ลอง
361D3806 361D3806 นะครับ โค้ดของครูฟ้าใหม่ 243 กรัมนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบานะสำหรับรองเท้า daily อ่ะ
เบา อืม
เพราะปกติรองเท้า daily มันจะนู่นเลย270 280แถวๆนั้น เบากว่าบอสตัน เบากว่าบอสตันนะครับ เป็นรองเท้าสบายๆคู่หนึ่งนะครับ
แล้วก็ใส่แล้วไม่ร้อนเท่าบอสตันเอ้ยไม่ร้อนเท่าโนวาบาท
Novablast เพราะว่ามันเป็นผ้าชั้นเดียวบางๆนะครับ ก็ตามไปโดนกันได้นะครับกับ 361 Fierce 3.0 SE นะครับ สีของผู้ชายก็มีนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและครูฟ้าใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ